ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับผม YesterdayFall ในเกม Terra Invicta Demo กัน ก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกม demo ที่เพิ่งเปิดตัวให้เราลองเล่นกันในช่วงของ Steam Next Fest Summer นี้แหละ ก็เกมนี้เนี่ยก็จะออกวางจำหน่ายลงจริงในช่วงปลายปีนี้ก็ผมสนใจมานานด้วยก็เลยมาลองเล่น demo ซะหน่อย แล้วก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำรีวิวเกมนี้หรอก แต่พอดีเริ่มเกมมาเนี่ยแล้วเราได้ตัว ละครเริ่มต้นในประเทศไทยเลยผมก็ เป็นเป็นเป็นลาง <laughs> ก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวยุทธศาสตร์ที่เล่นกันในอวกาศที่เห็นตอนนี้ แต่ว่าที่พิเศษของมันเนี่ยก็คือเราไม่ได้เล่นแค่ในอวกาศอย่างเดียว เราเล่นบนโลกด้วย ซูมเข้าไปก่อนนิดนึง <laughs> นี่ เราก็เล่นในควบคุมประเทศต่างๆพวกนี้ด้วย ก็เดี๋ยวผมจะไล่อธิบายแต่ละอย่าง review แต่ละอย่างว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงน่าสนใจอะไร ก็เริ่มเกมเนี่ยมันจะมีอุบัติเหตุ มีอีเวนต์ ยู เอฟ โอ ตกบนโลก ซึ่งสุ่มที่ แล้วแต่เกม แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเป็นกลุ่มคนที่มีเป้าหมายไหนจากการมาถึงของเอเลี่ยนพวกนี้ ก็ ในบท demo นี่เนี่ยเรารับบทเป็นพวกของกลุ่มต่อต้าน Resistance ที่ต้องการเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ โดยที่จะมี เอ ไอ เล่นเป็นกลุ่มอื่น อย่างเช่นกลุ่มที่ต้องการทำลายล้างพวกของเอเลี่ยน แล้วก็กลุ่มคนที่ support เอเลี่ยน กำไรหาอำนาจจากการมาถึงของเอเลี่ยน หรือไม่ก็กลุ่มคนที่ หรือไม่ก็กลุ่มคนที่ยอมจำนน แล้วก็ support เอเลี่ยนอย่างเต็มที่ โดยที่บางกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีเป้าหมายที่คล้ายๆกัน ก็สามารถ แลกเปลี่ยนทรัพยากรกันได้ ก็เริ่มเกมมันเนี่ยเราก็จะมีตัวของ Counselor เป็นสมาชิกที่ปรึกษา สองคน นี่ โดยที่สมาชิกที่ปรึกษาของเราเนี่ยก็จะมีแต้มของแต้มสถานะ ที่เอาไปใช้ในการทำภารกิจต่างๆ และภารกิจเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าที่ปรึกษาเราเนี่ยเป็นอาชีพอะไร โดยที่จะสุ่มมาอย่างเช่นจะมีพวกของด็อกเตอร์ นักการทูต นักการเมือง เป็น นักลงทุนพวกนี้ โดยที่ค่าสถานะพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าตัวที่ปรึกษาเราเนี่ยจะเอาเงินเข้ากลุ่มเราขนาดไหน ที่เอาอิทธิพลเข้ากลุ่มเรามากขนาดไหน แล้วก็จะมีลักษณะพิเศษสำหรับการ up skill หรือไม่ก็การทำ organization organization หรือผมเรียกว่าบริษัทแล้วกันนะ ก็จะเป็นเหมือนกับไอเทม add-on เสริมเข้ามา ที่สามารถใส่กับตัวละครเราได้ โดยที่ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป บางอันเนี่ยจะได้มาก็ต่อเมื่อเราไปควบคุมประเทศนั้นเท่านั้น อย่างเช่น เอฟ บี ไอ ตรงนี้ เราก็ต้องมีตัวของสมาชิกที่เป็น มีลักษณะเป็นคนทำงานรัฐบาล แล้วก็หรือไม่ก็เกิดในอเมริกา หรือไม่ก็อีกจำพวกหนึ่งที่เราสามารถใช้เงินงบประมาณของเราเนี่ยซื้อได้เลย ตัวที่ปรึกษาเราเนี่ยก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ด้วยสำหรับการอัปเกรดเพื่อเพิ่มค่าสถานะต่างๆ เพื่อใช้ในตอนท้ายเกม แล้วก็ผมคิดว่าอาจจะมีตัวของแก่ตายด้วยนะ แต่ว่า ตัว demo นี้เนี่ยมีแค่สี่ปีทำให้ผมไม่สามารถเล่นถึงจุดนั้นได้ ที่ปรึกษาเราเนี่ยเราสามารถส่งที่ปรึกษาเราไปทำภารกิจต่างๆได้ อย่างเช่นส่งภารกิจของอ่าชาลุชาลุบอลตรงนี้
Standing by.
เราสามารถส่งที่ปรึกษาเนี่ยไปควบคุมประเทศต่างๆได้ ส่งไปทำลายอิทธิพลฝั่งตรงข้ามในประเทศนั้นได้ ส่งไปสร้างความป้องสร้างการป้องกัน ส่งไปควบคุมนโยบายพวกต่างๆหลากหลาย ก็ในช่วงเริ่มเกมเนี่ยช่วง สองถึงสาม ปีแรก เราจะเน้นกันในบนโลกก่อน โดยที่เราก็จะไปสร้างอิทธิพลต่างๆ boost ตัวของประชากรที่สนับสนุนเรา เข้าไปควบคุม control point ในประเทศต่างๆ โดยการที่เราเข้าไปควบคุมเนี่ย เราไม่เพียงแค่ว่าเราเสียแต้มอิทธิพลต่อเดือน แล้วก็เราได้เงินเพิ่มมาจาก จี ดี พี ของประเทศนั้นๆ แต่ว่าเราก็ต้องไปบริหารประเทศนั้นด้วย ต้องไปจัดการตัวของเศรษฐกิจ ลงทุนตัวของ ลงทุนการศึกษา ลงทุนกองทัพ แล้วก็ช่วยในการสร้างตัวของสถานีอวกาศ เพื่อมาช่วยในเป้าหมายของเราด้วย ก็ที่ผมพูดมาคร่าวเนี่ยก็เห็นได้แล้วว่าเกมนี้มันเน้นมากในส่วนของยุทธศาสตร์แล้วก็การวางแผนสำหรับคนที่เข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยการเฉพาะส่วนของอวกาศเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปควบคุมตัวของการทูตกับประเทศต่างๆได้ไปสร้างพันธมิตรประกาศสงครามใส่ชาวบ้านเขา เราสามารถไปยิงนิวเคลียร์ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดประเทศเรามีนิวเคลียร์นะ เนี่ยอย่างเนี้ย โดยที่ในเกมนี้เนี่ยก็จะมีกองทัพทหารของประเทศต่างๆ ที่เราสามารถควบคุมได้เพื่อเอาไปใช้ในการทำภารกิจต่างๆที่ต้องการ อย่างเช่นบุกชาวบ้านเพื่อที่จะเข้าไปควบคุมประเทศอื่น หรือไม่ก็ส่งทหารเนี่ยไปช่วยโจมตีกองทัพเอเลี่ยน ก็มีเหมือนกัน พูดถึงเอเลี่ยน เอเลี่ยนในเกมนี้เนี่ยก็จะมีตัวของฐานทัพเหมือนกัน แล้วก็จะมีส่ง ยู เอฟ โอ เป็นครั้งคราวด้วย แต่ในตอนนี้เนี่ยช่วงเริ่มเกมจะมีแค่ ยู เอฟ โอ ตกบนโลกเฉยๆยังไม่มียังไม่มีมาสู้กัน โดยที่ ยู เอฟ โอ มาตกบนโลกเนี่ยเราก็สามารถส่งคนของเราเนี่ยไปตรวจสอบได้เหมือนกัน จะมีไอคอนตรงนี้เพื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวของพวกเอเลี่ยน และบางครั้งเนี่ยเอเลี่ยนก็จะมีเข้ามาแฝงตัวบนโลก เราก็ต้องเข้าไปค้นหาเข้าไปตรวจสอบว่าเอเลี่ยนอยู่ที่ไหน แล้วก็เข้าไปจัดการกับพวกเอเลี่ยนนั้น แล้วแต่ว่าเราเป็นกลุ่มไหน กลับมาในส่วนของการบริหารบนโลกก่อน ก็ในส่วนของโลกเนี่ยจะมีการใช้ทรัพยากรอยู่สามส่วนหลักๆ จะมีในส่วนของงบประมาณสีเขียวเป็นเงินตรงนี้ ซึ่งสามารถใช้ในการรณรงค์ความนิยมของแนวคิดเรา แต้มอิทธิพลนี้ก็ใช้เพื่อการเข้าไป ควบคุมประเทศต่างๆ แต้มปฏิบัติการใช้สลับยุทธวิธีทางทหารต่างๆ ใช้สู้เอเลี่ยนใช้กับจัดการ เอเย่นของฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังลงมา แล้วก็ด้านขวาด้านหลังมันเนี่ยก็จะเป็นพวกของแต้มขั้นสองขึ้นมา ก็จะมีพวกของ boost ก็คือ เอาง่ายก็เป็น เรียกอะไรดี จรวดอวกาศแล้วอะ เรามี boost มากพอไหมสำหรับที่จะส่งภารกิจไปในอวกาศ มีตัวของ Control Mission Control ศูนย์ควบคุมมากพอไหมที่จะควบคุม ภารกิจของเราในอวกาศ มีการวิจัยเท่าไหร่ แล้วก็มีโปรเจกต์สามารถทำโปรเจกต์ได้เท่าไหร่ ด้านขวาที่เหลือนี้ก็เป็นพวกของทรัพยากรที่เราสามารถขุดลงมาได้ โดยที่เป้าหมายขั้นแรกบนโลกเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะควบคุมเศรษฐกิจบนโลกหรืออย่างน้อยเนี่ยควบคุมประเทศใหญ่ๆเพื่อที่จะรับ ทรัพยากรพวกของของเงินแล้วก็ตัวของอิทธิพลมาให้ได้มากสุดที่ทำได้ โดยที่ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องขัดขวางฝั่งตรงข้ามแล้วก็ ตรวจสอบความเคลื่อนไหวของพวกเอเลี่ยนไม่ให้มารุกรานโลกได้ โดยที่ระหว่างที่ขั้นหนึ่งเกิดขึ้นอยู่เนี่ย เราก็จะมีเตรียมพร้อมสำหรับขั้นสองด้วย ผ่านทางการวิจัยของเรา การวิจัยเกมนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองแบบหลักด้วยกัน Global Research ก็คือจะเป็นการวิจัยที่ทุก faction เนี่ยเข้ามาร่วมวิจัยด้วยกัน โดยที่กลุ่มที่ช่วยในการวิจัยมากที่สุดเนี่ยจะสามารถเลือกเป้าหมายการวิจัยต่อไปได้ ผมจะเปิดนี้ขึ้นให้ดู อ่าเนี่ยคือนี้จะเป็นตัวของ Tech Tree ในของการวิจัย สมมติว่าถ้าเกิดเรา เป็นช่วยในการวิจัยตัวของอ่า Outpost Habitat มากที่สุดใช่ไหมล่ะ เราก็สามารถเลือกต่อได้ว่าเราจะทำวิจัยอะไร ก็เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราทำไปดาวอังคาร แต่ว่าถ้าเกิด faction อื่นเนี่ยช่วยในการวิจัยมากกว่าเนี่ย faction นั้นก็จะได้เลือกต่อไปไปเรื่อย โดยที่เราก็สามารถใช้ระบบนี้เนี่ยไปขยายเป้าหมายของตัวเองได้ โดยที่เราก็พยายามขัดขวางไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้วิจัยของเขา แต่ว่าอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเราต้องใช้อะไรมากขนาดไหน ว่าอันนี้แค่สี่ สี่ปีในเกม โดยการวิจัยฝั่งข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นการวิจัยในฝั่งของเราเท่านั้น ฝั่งอื่นไม่เกี่ยว โดยเราสามารถทำเพื่อที่จะไปวิจัยสร้างตัวของโมดูล สำหรับสถานีสถานีอวกาศเราได้ หรือไม่ก็ทำเพื่อเอาแต้ม ทรัพยากรต่างๆพวกนี้ โดยที่ถ้าเกิดเราต้องการไปอวกาศเนี่ยเราก็ต้องวิจัยลงมาในส่วนของ การเดินทางอวกาศ แล้วก็ภารกิจไปดวงจันทร์ดาวอังคารพวกนี้ โดยที่พอเราพวกทำวิจัยตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถส่งตัวของ โมดูลสถานีอวกาศเราขึ้นไปในอวกาศได้ ผมพูดคำว่าอวกาศกี่รอบแล้ว โดยที่ผมจะซูมออกไปนิดนึง ก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยอ่า มีอันนี้ไม่เกี่ยว ผมเนี่ยมีสถานีอวกาศอยู่อันหนึ่งตรงนี้ ซึ่งสถานีอวกาศเนี่ยก็ต้องใช้ทรัพยากรด้วย ก็จะมีในส่วนของพลังงานโซลาร์เซลล์แล้วก็มีพวกของห้องแลบที่เราสร้างไว้ได้เหมือนกัน แต่ว่าพวกห้องแลบพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้ตัวของแร่ธาตุต่างๆด้วยซึ่งผมไม่มี เราก็ต้องไปขุดบนดวงจันทร์อีกทีหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวผมโชว์ สถานีอวกาศเนี่ยเราก็สามารถสร้างเพิ่มไปเรื่อยๆได้เป็นโมดูลไปเรื่อย ก็จะเห็นได้ว่ามีตัวของ ไอ เอส เอส อยู่ด้วย อันนี้ของของจีนเทียนกอง ของ ไอ เอส เอส อยู่นี่ ของสถานีอวกาศนานาชาติ แล้วก็ไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยเป็นสีม่วงอันนั้นของเอเลี่ยนนะครับ อันนี้ยานเอเลี่ยนหลงเข้ามา ก็พูดถึงเอเลี่ยนเนี่ยผมโชว์พวกเอเลี่ยนเลยกัน พวกเอเลี่ยนเนี่ยก็จะมีสถานีอวกาศของเขาด้วยแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า พวกเขาเนี่ยจะขยายมาเรื่อยๆไหมแล้วเราต้องไปแข่งกับเขาไปสู้เขาตอนสุดท้าย ก็ถ้าเกิดไปเช็คใน ดาวในลุยสัน ลุยสวน เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวของพวกเอเลี่ยนเนี่ยก็จะมีสถานีสถานีอวกาศของเขาเองด้วยเหมือนกันก็ตอนท้ายเกมเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องส่งกองทัพเรือของเราเนี่ยไปสู้กับสถานีนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นฝั่งไหนด้วย กลับมาที่ โลกก่อนดีกว่า กลับมาที่โลก โอเค ผมจะกลับไปพูดในส่วนของสร้างสถานีขุดเจาะบนดวงดาวเคราะห์อื่นพวกนี้ เราเนี่ยสามารถส่งพวกของดาวเทียมเพื่อไปสำรวจทรัพยากรบนดาวอื่นได้เหมือนกัน อย่างเช่นตรงนี้ลูน่าดวงจันทร์ ผมได้ส่ง อ่าโปรบไปแล้วส่งดาวเทียมไปแล้วก็สแกนได้ว่ามีทรัพยากรอะไรบ้าง แล้วเราเนี่ยก็สามารถไปสร้างสถานีบนดวงจันทร์ได้ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมก็สามารถสร้าง outpost ได้ โดยที่ต้องใช้ตัวของแต้ม boost จรวดตรงนี้แล้วก็ใช้เงิน อ่าอันนี้พวกของอ่าพวกอะไรวะ Humanity First มาก่อนแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถไปยึดตัวของ outpost ฝั่งข้ามได้ไหม อันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่า เล่นไม่ถึง เราก็ต้องดูว่าเราต้องการทรัพยากรไหนแล้วก็ส่งคนไปขุด เอาตรงนี้แล้วกัน ก็ผมกดสร้าง outpost แต่ผมก็ต้องเลือกว่าเราจะต้องการทรัพยากรไหน ก็ มันก็จะมีขึ้นมาบอกว่าเราสามารถไปหาทรัพยากรไหนได้บ้างก็กดตรงนี้ Priority Carter แล้วก็กดเลือกกด File Outpost จัดตั้ง แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้ โดยที่ Outpost เราเนี่ยก็จะเราสามารถเข้าไปสร้างได้เพิ่มเติมอีก ก็อันนี้มันภารกิจของ tutorial เกม ผมก็เดี๋ยวสั่งสร้างตัวของ โซลาร์เซลล์ตรงนี้ก่อน จะได้มีพลังงาน แล้วก็พูดถึงการสร้างเรือเนี่ย เรือเราเราก็สามารถออกแบบเรือได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมจะกด อันนี้ Ship Class จะเป็นบอกว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าอันนี้ดีไซน์ก่อน การดีไซน์เนี่ยเราก็ต้อง ดีไซน์เองด้วย ก็จะมีหลากหลายแบบให้เราเลือก ก็เนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไรเราก็สามารถกด Auto Design ได้เหมือนกัน ก็จะมีตอนนี้ผมสร้างได้แค่เรือปืน เรือขนส่ง เรือเรือนำขนส่ง แล้วก็เรือลาดตระเวน ก็จะไซส์แตกต่างกันไปด้วย แต่ว่าตัวเรือลาดตระเวนนี่ผมยังสร้างไม่ได้ ก็เอา gunship อย่างเดียวก่อน Auto Design ก็กด Auto Design เรียบร้อย ก็จะมีข้อมูลบอกด้วยว่าความเร็วเรือเท่าไหร่ การการหมุน การเปลี่ยนองศาเท่าไหร่ ต้องใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ พวกนี้ ก็อันนี้เนี่ยต้องใช้เยอะสมควร ซึ่งผมยังไม่มี แต่ว่าผมก็ save design ไปก่อน โอเค แล้วก็กลับไปในหน้า อ่า Ship Class Overview อ่าเนี่ยเราก็สามารถพอเรา save ไปได้เนี่ยเราก็สามารถเลือกสร้างได้ตรงนี้ แล้วก็สามารถกดอัปเกรดเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยน modify ตัวของโครงสร้างเรือเรา แล้วก็ design new class นี้ผมเข้าไปแล้ว กด build ก็ได้แต่ว่าผมไม่มี ไม่ไม่มีนั่นให้สร้าง ต้องมีตัวของอ่าท่าเรือในอวกาศด้วย ก็ต้องสร้างในส่วนของ hub อ่าผมเรียกสร้างนี้แล้วกัน แล้วก็ Space Dock ตรงนี้ แปะเข้าไป ก็สามารถจอดเรือบนนี้ได้ แต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าทำยังไง พูดถึงเกมนี้เนี่ย เกมนี้ก็ใช้เวลาเล่นนานสมควรเลยนะ เพราะว่า
Where do you need me?
สี่ปีเกมนี้เนี่ยผมคำนวณคร่าวๆ แล้วก็ไปดูที่คนอื่นเล่นนะ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง สำหรับคนที่ไม่ชอบนั่งนาน แล้วก็เบื่อง่ายเนี่ยอาจจะไม่ชอบเกมนี้ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วง demo เนี่ยมันไม่มี save เกมด้วยทำให้ผมไม่สามารถ อ่า หยุดเกมแล้วก็กลับเล่นใหม่ ผมต้องเล่นต่อเนื่อง สิบเอ็ด ชั่วโมง ผมเปิดคอมตลาดนั้นไม่ได้ ก็ แล้วไป โอเค ในส่วนนี้ผมจะโชว์ในส่วนของการต่อสู้ในอวกาศ ก็นี้เป็นก็สุ่มมาให้อยู่แล้ว เป็นเรือรบสามลำสู้กับของเอเลี่ยนของเรา ก็นี้ผมจะ เพิ่มไอเพิ่มสถานีอวกาศเข้าไปด้วย แล้วก็สู้บนโลก แล้วก็จะมีเรือรบสามลำตรงนี้ ก็ฝั่งนู้นเยอะกว่า แต่ว่าผมจะ ลบไปอันนึง <laughs> ก็ จะโชว์ให้ดูคร่าวๆว่าหน้าตาเป็นยังไง ในส่วนของต่อสู้ในอวกาศ อ่า แล้วก็พอเริ่มการต่อสู้ในอวกาศเนี่ย ก็จะเข้ามาในหน้าต่างนี้ แล้วก็จะมีขึ้นมาว่ามีเรืออะไรบ้าง อ่า เรือศัตรู อันนี้คำสั่งเรือ เป้าหมายหลัก แล้วก็เคลียร์เป้าหมายหลักของเรา ขยายตัวของ radiator เพื่อลดความร้อนในตัวของเรือเรา แต่ว่าจะทำให้เรือเราอ่อนแอขึ้นด้วย เป็นเป็นเป้าง่ายขึ้นด้วย ปุ่ม radiator set เอ ไอ ควบคุม เอ ไอ set focus การยิงเป้าหมายหลัก เซตยิงเป้าหมายหลักเฉพาะถ้าอยู่ในระยะการยิง ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ยิงตัวใกล้สุด อ่า แล้วก็อันนี้เป็นรูปแบบการต่อสู้ อันนี้ผมไม่ได้พูดพูดคร่าวๆแล้วกัน เรื่องการป้องกัน แล้วก็ขอหยุดขอหยุดการต่อสู้ โอเค กดเลือกให้เรือไปเคลื่อนที่ อ่า เลือกเรือก่อนเนาะ แล้วก็แบบนี้กัน อ่าฮะ setting ship waypoint อ่า เราสามารถควบคุมได้ว่าเรือจะหันไปทางไหน แต่ว่าผมให้ เอ ไอ เล่นดีกว่า เพราะ เอ ไอ คุมเราก็จะไม่ต้องควบคุมอะไรเลย setting ship waypoint next ship wave อ่า เราสามารถคุมได้ว่าเรือหมุนไปขนาดไหน โอเค อันนี้อาจจะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ค่อย มาโครไม่ค่อยเก่ง Shift คลิก Control คลิกก็เพื่อจะขึ้นขึ้นสูง โอ้ เยอะนะเนี่ย อ่า โอ้โห เยอะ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 มาก ควบคุม Shift Control ว่าขึ้นไปด้านบน โอเค อ่า เยอะ ด้านล่างนี้ข้อมูลเรือว่าเรือเรามีสถานะเป็นยังไงบ้าง มีตรงไหนโดนยิงบ้าง ความร้อนเท่าไหร่ คำสั่งการเคลื่อนที่ อ่า เคลื่อนที่เลี้ยวซ้ายวนรอบ ยังไงอะไรยังไงตรงนี้ อุณหภูมิอยู่นี้ แบตเตอรี่ชิป พลังงานในเรือ อันนี้ ดี บี จะเป็น อันนี้จะเป็นความเร็วสำหรับการเคลื่อนที่ที่จะ ที่จะใช้ในการทำ maneuver ต่างๆ อ่า นี้เรือก็อาวุธ อาวุธในส่วนของ หน้าหน้าเรือ อ่า นี้ผมคงไม่ต้องอธิบายมาก ไม่ ผมให้ เอ ไอ เล่นเลยกันนะ เพราะผมคุมไม่เก่ง อ่า อันนี้ เอ ไอ คุม มันคุมยังไงดีเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ เกิดอะไรขึ้นกับเรือลำนี้ มันทำอะไร ทำอะไรเนี่ย อ๋อ มัน อ๋อมันคือมันมันหมุนเพื่อที่จะปรับทิศทางแต่ว่านี่หมุนเร็วไปหน่อย อ่านี้เป็นยิง ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดเราอยากคุมเองเนี่ยเราก็ต้องลดเวลานั้นให้เหลือนิดเดียวใช่ไหมแล้วก็เราก็คุมเองว่าเรายิงอะไรไปทางไหน แต่ว่า อันนี้ผมไม่ไม่ยังไม่ผมมามาดูแป๊บเดียว อ่าหันผิดทาง เรือก็ไม่ได้เป็นเรือที่ดูสกายไฟอะไรมากเนาะก็แค่เป็นแบบว่า เหมือนกับที่เราทำในปัจจุบันอะแล้วก็ไปตกแต่งเพิ่มเติมมาเป็นปืนเป็นแบบนี้ อันนี้คอมผมก็ตกนิดนึงด้วยเพราะว่า ในเกมผมก็ตกนิดนึงด้วยมันเลยอาจจะดูไม่ค่อยสวย เราจะเห็นได้ว่ามีอาวุธ แตกต่าง แล้วก็จะเห็นได้ว่ามันมีอาวุธ หลากหลายรูปแบบด้วยอันอันนั้นเมื่อกี้เป็นเลเซอร์อันนี้ก็เป็นยิงจรวดออกมามั้ง น่าสนใจดีเหมือนกัน ซับซ้อนดี ก็ขึ้นมาให้ดูด้วยว่าเรือเขาโดนยิงเท่าไหร่แล้ว อ่านั่นอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย อันนี้โดนยิงหนักแล้วเมื่อกี้ เวลาจริงในเกมนี่คือยิงกันแล้วครึ่งชั่วโมงเนี่ย ตายโดนลุมตาย ก็เราก็ต้องอาจจะเข้าไปควบคุมเองด้วยเพื่อจะหลีกเลี่ยงศัตรูในแบบนี้แหละ แล้วก็ไม่ก็ล้อมศัตรูให้ได้ อันนี้ เอ ไอ คุมก็เลยอาจจะง่ายดูง่ายหน่อย แต่ว่าก็คร่าวๆครับระบบการต่อสู้ในอวกาศ ก็ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นตัวของ basic คร่าวๆของเกมนี้ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดว่าเป็นไอเดียที่น่าสนุกน่าเล่นเหมือนกัน เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันก็ ทำให้ผมนึกถึง เอ็กคอม อ่ะ เราเนี่ยต้องควบคุมหน่วยทีมงานของเราเพื่อไปจัดการเอเลี่ยนในจังหวัดต่างๆ ในพื้นที่ต่างๆของโลก แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราไปจัดการคนกันเอง เพื่อสร้างอำนาจต่างๆพวกนี้ ก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจ แล้วก็น่าลองน่าเล่น แต่อาจจะไม่ถูกปากสำหรับบางคน เพราะว่ามันก็ ยุทธศาสตร์เยอะหน่อย เกมนี้มันต้องนั่งนานหน่อย แล้วก็ต้องมีเวลาเล่นเยอะพอสมควร ก็แต่ว่านี่เป็นแค่ demo อยู่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเต็มตัวเกมจริงเนี่ยจะมาหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเกิดปรับปรุงจากที่มีตอนนี้เนี่ยให้ดีขึ้นก็ผมเชื่อว่า จะสนุกกว่านี้เยอะ อาจจะปรับแก้ตัวของระบบการเทรด เพราะว่าผมผมหลอกขาย เอ ไอ มาไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมก็แนะนำทั้งคนที่ชอบเกมยุทธศาสตร์ที่มาจาก Stellaris ด้วยก็เออคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้เน้นบนโลกด้วย แล้วก็มีส่วนของชอบอวกาศ ชอบปิ้วๆยานอวกาศ ถ้าคุณชอบสองอย่างนี้เนี่ยผมว่าคุณก็ชอบเกมนี้แน่นอน แต่สำหรับคนที่สนใจจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ลองโหลด demo เล่นเลยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเพราะว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็ไม่ capture เสน่ห์ของเกมนี้ด้วยซ้ำ ความรู้สึกที่เราต้องนั่งรอจนกว่า <laughs> หนึ่ง turn จะเสร็จ ความรู้สึกที่เราต้องลุ้นว่าภารกิจของเราสำเร็จไหม ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์สำเร็จจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าเอ้ย แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยผมก็มา รีวิว ไม่รีวิวสิ present เลยมากกว่า มานำเสนอเกมนี้เพียงแค่นี้ก่อน ก็คนที่สนใจสามารถลองดูนะครับ พอตัวเกมเต็มลงเนี่ย ผมก็อาจจะมาซื้อเกมนี้แล้วก็มาเล่นทำเป็นอยู่ใน YouTube ดู แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจก็ แต่ยังไงเนี่ยก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องผมได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ คอแห้งแล้วครับ สวัสดีครับ